สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดคุยกันถึงกระบวนการทางอนุกรมวิธาน ซึ่งประกอบด้วยการจำแนก การตั้งชื่อ และการระบุ ในทั้ง 3 กระบวนการนี้ การตั้งชื่อน่าจะเป็นกระบวนการที่นักเรียนทำความเข้าใจได้ง่ายที่สุด ในขณะที่การจำแนกและการระบุ เป็นกระบวนการที่หลายคนค่อนข้างสับสนเกี่ยวกับขั้นตอน วิธีการ และความสัมพันธ์ของ 2 กระบวนการนี้ ความสับสนที่เกิดขึ้น เช่น หลังจากใช้ไดโคโตมัสคีย์ สิ่งที่ได้ก็คือ ทำให้ทราบว่าสิ่งมีชีวิตที่ศึกษาอยู่ใน Kingdom Phylum Class Order Family Genus Species อะไร ซึ่งทำให้หลายคนอาจเข้าใจว่าเมื่อทำมาถึงตรงนี้ คือการที่ได้ทำการจำแนกแล้ว อันที่จริงแล้วการใช้ไดโคโตมัสคีย์นั้น เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้เราทราบชื่อวิทยาศาสตร์ ในแต่ละลำดับขั้นของสิ่งมีชีวิตที่เราศึกษา ซึ่งเป็นการระบุชื่อหรือ identification ไม่ใช่การจำแนกหรือ classification โดยการที่จะสามารถระบุชื่อได้นั้น แน่นอนว่าสิ่งมีชีวิตที่ศึกษานี้ต้องมีผู้ที่ทำการจำแนกและตั้งชื่อไว้เรียบร้อยแล้ว เราจึงสามารถทำการระบุจนทราบชื่อวิทยาศาสตร์ในแต่ละลำดับขั้นของสิ่งมีชีวิตนั้นได้ อีกตัวอย่างของความสับสนก็คือ หลายคนยังเข้าใจว่าการจำแนกและการระบุนั้นเป็นกระบวนการที่ต้องทำต่อเนื่องกัน แล้วจริงๆเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า เพื่อที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับการจำแนกและการระบุให้มากขึ้น เรามาเริ่มกันที่สถานการณ์ใกล้ตัวกันก่อนดีกว่านะคะ คิดว่านักเรียนน่าจะเคยไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ แล้วเจอต้นไม้ที่ไม่รู้จักชื่อ ครูเองก็เคยเช่นกัน ส่วนใหญ่ครูจะถ่ายรูปลักษณะของต้นไม้นั้นไว้ เพื่อนำมาค้นหาข้อมูลภายหลัง แต่หลายครั้งเมื่อครูเดินเล่นต่อไปก็มักจะพบต้นที่มีลักษณะเดียวกันในสวนที่มีป้ายชื่อกำกับไว้ ทำให้ครูรู้ว่าคือต้นไม้อะไร นักเรียนคิดว่าการที่ทราบชื่อต้นไม้จากการกระทำข้างต้นนี้ เป็นการจำแนกหรือการระบุคะ ถ้าเราลองหาความหมายของคำว่าจำแนกและระบุตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานจะพบว่าจำแนกหมายถึงแบ่งหรือแยกออก ส่วนระบุหมายถึงเจาะจง บ่งชื่อ ออกชื่อเฉพาะ จะเห็นว่าการจำแนกและการระบุนั้นมีความหมายที่บ่งบอกถึงกระบวนการที่ค่อนข้างชัดเจน ในทางอนุกรมวิธานก็เช่นเดียวกัน การจำแนกคือการจัดหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิต ส่วนการระบุคือการบ่งบอกชื่อของสิ่งมีชีวิตนั้นๆ หรือค้นหาว่าสิ่งมีชีวิตนั้นอยู่ในหมวดหมู่ใด ดังนั้นการทราบชื่อต้นไม้ต้นนั้นจากข้อมูลบนป้ายชื่อ จะอยู่ในขั้นตอนของการระบุนั่นเองค่ะ สำหรับการระบุนั้นทำได้หลายวิธี ตัวอย่างเช่น การดูชื่อจากป้ายเหมือนที่กล่าวไปเมื่อสักครู่ หรือการสอบถามชื่อจากผู้รู้หรือผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆ ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่จะทำให้ทราบชื่อของสิ่งมีชีวิตนั้นๆได้เช่นเดียวกัน การใช้คีย์ก็เป็นอีกเครื่องมือที่นำมาใช้ในการระบุ คีย์ที่นักเรียนคุ้นเคยและเคยเรียนกันมาแล้วก็คือ Dichotomous Key ตามที่กล่าวไปตอนต้น ซึ่งเมื่อเราใช้ Dichotomous Key ของแต่ละลำดับขั้นทำการระบุไปเรื่อยๆ จะทำให้ทราบชื่อวิทยาศาสตร์ในแต่ละลำดับขั้น จนในที่สุดก็จะทราบชื่อวิทยาศาสตร์ในลำดับขั้นสปีชีส์ นอกจาก Dichotomous Key แล้วยังมีคีย์อีกประเภทหนึ่งที่เรียกว่า Pictorial Key หรือว่าคีย์รูปภาพ ซึ่งถ้าใครที่เคยไปดูนกน่าจะเคยใช้คู่มือดูนกกันมาบ้างแล้ว เมื่อเจอนกที่ไม่รู้จัก นักดูนกก็จะพยายามจดจำรายละเอียดเด่นๆของนกตัวนั้นๆ แล้วนำมาเทียบกับภาพในคู่มือดูนก อย่างคู่มือดูนกเล่มนี้ จะมีภาพตัวอย่างของนกในแต่ละวง ให้ลองเทียบดูว่านกที่เราเจอนั้นมีลักษณะคล้ายกับภาพนกภาพใด เมื่อเจอภาพที่คิดว่าน่าจะใช่แล้ว ก็จะเปิดไปยังหน้าที่มีภาพของนกแต่ละสปีชีส์ที่อยู่ในวงนั้นๆ จากนั้นก็จะต้องลองเทียบลักษณะของนกที่เราเจอว่าตรงกับภาพนกสปีชีส์ใด การระบุโดยใช้ภาพแบบนี้นอกจากคู่มือดูนกแล้ว ก็ยังมีการจัดทำคู่มือสำหรับสิ่งมีชีวิตต่างๆไว้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคู่มือไม้ดอกไม้ประดับ คู่มือสัตว์น้ำ คู่มือผีเสื้อ หรือว่าคู่มือแมลงปอ คู่มือต่างๆเหล่านี้มักจะจัดทำโดยผู้เชี่ยวชาญที่ได้ศึกษา เก็บรวบรวมข้อมูล และถ่ายภาพสิ่งมีชีวิตต่างๆเหล่านั้นไว้อย่างมากมาย ข้อดีของการใช้คีย์รูปภาพนั่นก็คือ ใช้งานได้ง่าย สะดวกและรวดเร็ว อย่างเช่นในกรณีของคนที่ถูกงูกัด ซึ่งมีความจำเป็นที่จะต้องทราบชนิดของงูที่กัด เพื่อที่จะสามารถหาเซรุ่มต้านพิษงูนั้นๆให้ได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นเมื่อโดนงูกัด จึงจำเป็นที่จะต้องจำลักษณะของงูตัวนั้น อาจเก็บตัวอย่างงูที่กัด หรือถ่ายรูปงูตัวนั้นไว้ให้ได้ เพื่อนำมาใช้ในการระบุโดยใช้คีย์รูปภาพเป็นต้นค่ะ นอกจากการใช้คีย์ในการระบุแล้ว ยังสามารถใช้ข้อมูลทางชีววิทยาโมเลกุล เช่น การเปรียบเทียบความซ้ำของลำดับเบสของสิ่งมีชีวิตที่เราศึกษากับข้อมูลของสิ่งมีชีวิตในฐานข้อมูล โดยถ้ามีร้อยละของลำดับเบสที่ซ้ำกันมากจนถึงระดับที่เป็นที่ยอมรับในแต่ละกลุ่มสิ่งมีชีวิต ก็จะสามารถระบุได้ว่าเป็นสปีชีส์เดียวกับในฐานข้อมูลที่นำมาเปรียบเทียบ จากที่กล่าวไปแล้วข้างต้น จะเห็นว่าการระบุทำได้หลายวิธี ซึ่งไม่ว่าจะระบุด้วยวิธีการใดก็ตาม การที่จะสามารถระบุได้สำเร็จนั้น จะต้องมีการจำแนกสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นไว้แล้วนั่นเอง แต่ถ้านักเรียนเจอสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่ง และเก็บตัวอย่างเพื่อนำมาศึกษาว่าคือสิ่งมีชีวิตใด โดยใช้คีย์ระบุออเดอร์ได้ และใช้คีย์ระบุ Family ได้ แต่ไม่สามารถใช้คีย์ระบุ genus ได้ นั่นคือนักเรียนทราบชื่อออเดอร์และชื่อ Family แต่ไม่ทราบชื่อ genus ของสิ่งมีชีวิตตัวนี้ นักเรียนคิดว่าเป็นเพราะเหตุใดคะ คำตอบก็คือเป็นไปได้ทั้งสองข้อเลยค่ะ คีย์ที่ใช้อาจไม่ครอบคลุม ซึ่งเราจำเป็นจะต้องตรวจสอบเอกสารทางอนุกรมวิธานให้ครบถ้วนสมบูรณ์ แต่หากตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วน ครบถ้วนทุกกระบวนการแล้ว จึงจะสามารถสรุปได้ว่าสิ่งมีชีวิตที่ศึกษานั้นเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ ยังไม่เคยมีผู้ทำการจำแนกและตั้งชื่อมาก่อน ซึ่งในกรณีนี้ก็คือเป็นจีนัสใหม่ ดังนั้นจะต้องเริ่มศึกษาสิ่งมีชีวิตนี้ เพื่อจัดทำข้อมูลคำบรรยายลักษณะของจีนัสและสปีชีส์นี้ และเมื่อเสร็จสิ้นการจำแนกแล้ว ก็จะต้องตั้งชื่อวิทยาศาสตร์ทั้งในลำดับขั้นจีนัสและลำดับขั้นสปีชีส์ให้กับสิ่งมีชีวิตนี้ แล้วตีพิมพ์เพื่อประกาศให้เป็นที่รับรู้โดยทั่วกัน ข้อมูลเกี่ยวกับการจำแนกสิ่งมีชีวิต ผ่านการศึกษาและจัดทำขึ้นโดยนักอนุกรมวิธานมากมายหลายท่าน จนในปัจจุบันนี้มีข้อมูลเกี่ยวกับการจำแนกที่สะสมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเราพบเห็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการศึกษา จึงอาจคาดการณ์ไว้ก่อนว่าน่าจะมีผู้ที่ได้ทำการจำแนกไว้แล้ว ดังนั้นโดยส่วนใหญ่เราจึงเริ่มทำการระบุโดยวิธีการต่างๆ ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว เพื่อให้เราทราบชื่อและหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิตนั้นได้ในที่สุด